ความสำเร็จคือครูที่แย่มาก เพราะมันล่อลวงคนฉลาดให้คิดว่าพวกเขาไม่มีวันล้มเหลว หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักชายคนนี้ ผมก็ไม่ได้รู้จักเขามากสักเท่าไหร่ รู้แค่ว่าเขาเป็นเลขาส่วนตัวของฮิตเลอร์เท่านั้น ตอนหาข้อมูลผมไม่เห็นมีใครทำประวัติของเขาเลย และไม่รู้ว่าทำออกมาแล้วจะมีคนอยากรู้จักหรือเปล่า เขาคือคนที่มีความสำคัญและมีบทบาทต่อฮิตเลอร์เป็นอย่างมาก ในช่วงกลางไปถึงช่วงท้ายๆของอำนาจ เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกรองข้อมูลก่อนไปถึงฮิตเลอร์ ผูกขาดความสัมพันธ์ระหว่างฮิตเลอร์กับสมาชิกคนอื่นๆ เจ้าเล่ห์เป็นนักบริหารและนักจัดการที่เก่งกาจไม่แพ้ฮิมเลอร์ เขาคนนี้ก็คือมาร์ตินบอร์มันนั่นเอง มาร์ตินลุดวิกบอร์มัน หรือมาร์ตินบอร์มัน เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย ที่เวเกเลเบน ปัจจุบันอยู่ในรัฐซักเซินอันฮาล ในปรัสเซียจักรวรรดิเยอรมัน เป็นบุตรของทีโอดอร์บอร์มัน ที่เป็นพนักงานไปรษณีย์กับแอนโทนี เบรนฮาดีน เมนอง ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของพ่อเขา และครอบครัวก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายลูเทอเรน พ่อของเขาทีโอดอร์เสียชีวิตตอนที่เขาอายุได้สามขวบ ส่วนแม่ของเขานั้นก็ได้แต่งงานใหม่ในไม่ช้าหลังจากนั้น เขามีพี่น้องสองคนจากภรรยาเก่าของพ่อกับลูอิส โกลเบอร์ บอร์มัน คือเอลเช่ บอร์มัน และวอเตอร์ บอร์มัน ส่วนแม่ของเขาแอนโทนีได้กำเนิดลูกสามคน ได้เสียชีวิตหนึ่งคน จากนั้นก็มาร์ติน และก็อีกคนก็คืออัลเบิร์ต บอร์มัน น้องของเขา อัลเบิร์ตก็ถือได้ว่าเป็นคนใกล้ชิดฮิตเลอร์ด้วยนะครับ ในข้อมูลที่ผมไปหามา พี่น้องสองคนนี้ มาร์ตินและอัลเบิร์ต พวกเขาไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับ แม้แต่หน้าก็คงอาจจะไม่อยากมองกันด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าไปโกรธอะไรกันมา เป็นพี่น้องกันแท้ๆ มาร์ตินบอร์มันเข้าโรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนการค้าการเกษตร แต่ก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เพราะเขาได้เข้าร่วมในกองทัพกรมทหารปืนใหญ่ที่ ห้าสิบห้า ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่พอสิ้นสุดสงคราม เขาก็ยังรักษาการจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า จนออกมาทำงานในโรงอาหารสัตว์ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้กลายเป็นผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ของฟาร์มในเมกเลนบูร์ก พอเริ่มทำงานได้ไม่นาน บอร์มันก็ได้เข้าร่วมสมาคมกับเจ้าของที่ดินที่ต่อต้านชาวยิว ในขณะที่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในสาธารณรัฐไวมา นั่นหมายความว่าเงินนั้นแทบจะไร้ค่า ส่วนอาหารในฟาร์มและที่ดินก็มีค่ามากขึ้น ในที่ดินหลายๆแห่งรวมถึงของบอร์มัน มีหน่วยที่เรียกว่าไฟคอป ซึ่งเป็นทหารรับจ้างไว้คอยปกป้องผลผลิตในฟาร์มจากการปล้นสะดม พอหลังจากนั้นบอร์มันก็ได้เข้าร่วมองค์กรไฟคอปที่นำโดยแกรฮาร์ด ลอสบาร์กในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบสอง ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนกและก็เหรัญญิก หลังจากนั้น สอง ปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บอร์มันได้ถูกตัดสินจำคุก หนึ่ง ปีที่เอลิซาเบธ ตราเซ่ในข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับเพื่อนของเขาคือรูดอล์ฟ ฮอส ในคดีฆาตกรรมวอลเตอร์คาโด ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าคาโดคือคนที่รายงานจากเพื่อนร่วมองค์กรไฟคอฟของพวกเขา หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากคุกในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บอร์มันก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มฟอนบาน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาทดแทนในช่วงสั้นๆ ระหว่างที่หน่วย เอส เอ ที่เพิ่งถูกสั่งให้ยุบลงไปหลังจากที่พรรคนาซีทำการรัฐประหารล้มเหลว ในเหตุการณ์กบฏโรงเบียร์นะครับ คือผมก็ได้พูดถึงนิดนึงในคลิปของแอนเบลิมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับ และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บอร์มันก็ได้เข้าร่วมพรรคนาซี และทำงานเป็นพนักงานในสำนักงานประกันภัยหน่วย เอส เอ อีกทั้งยังได้ทำการจัดตั้งกองทุนเสริมให้กับพรรค รวมเวลาทำงานไต่เต้าสร้างผลงานสร้างชื่อเสียงมา สิบ ปี จนได้เข้าร่วมหน่วยซุสตัฟเฟิลหรือ เอส เอส เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามคำสั่งพิเศษของไฮริช ฮิมเลอร์ โว้ว ถึงขั้นที่ฮิมเลอร์ดึงตัวมานี่แสดงว่าบอร์มันนี่แกนี่เก่งจริงๆนะครับ ฮิมเลอร์ตาแกก็แหลมมองคนขาดจริงๆ และคงไม่คิดว่าบอร์มันนี่แหละที่แกดึงเข้ามา ที่จะกลายมาเป็นคนใหญ่คนโตและสมาชิกวงในของพรรค ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า วันที่ สอง กันยายน บอร์มันได้แต่งงานกับเกอร์ดาบุช อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี พ่อของเธอคือพันตรีวอลเตอร์บุช ที่ทำหน้าที่เป็นประธานศาลพรรคนาซี และยังได้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ มาเป็นพยานในงานแต่งงานอีก ถัดไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เกอร์ดาบอร์มันให้กำเนิดลูก สิบ คน คนแรกได้ถูกตั้งชื่อว่าอดอล์ฟตามท่านผู้นำอีกด้วย และอีก สอง ปีถัดจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ในเดือนเมษายน บอร์มันก็ได้ใช้เส้นสายของเขาเพื่อรับเอาน้องชายของเขา อัลเบิร์ตบอร์มัน คนที่ผมบอกว่าทะเลาะกันนั่นแหละครับ มาทำงานในพรรคนาซีที่มิวนิก ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม บอร์มันก็ได้ทำการขอย้ายไปอยู่สำนักงานของรูดอล์ฟ เฮส เพื่อเป็นเลขาส่วนตัวของเขา และเรื่องราวของบอร์มันก็ได้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ปีที่ฮิตเลอร์ต้องการให้รูดอล์ฟ เฮสนั้นเปลี่ยนบ้านพักตากอากาศของเขาที่อยู่บนภูเขาโอเบอร์ซาลซ์เบิร์กให้เป็นฐานบัญชาการที่สองของรัฐบาล ที่นั่นก็คือเบิร์กฮอฟ คฤหาสน์บนภูเขาของฮิตเลอร์ที่โด่งดังนั่นเอง เฮสเลยมอบหมายงานให้กับมาร์ตินบอร์มัน นี่อาจถือว่าเป็นการถ่ายโอนอำนาจอย่างไม่ได้ตั้งใจของเฮสไปสู่บอร์มันก็ได้ เพราะหลังจากนี้บอร์มันได้ใช้การสร้างเบิร์กฮอฟในการเข้าถึงตัวฮิตเลอร์โดยตรงโดยที่ไม่ผ่านใครทั้งนั้น มาร์ตินบอร์มันมีบุคลิกที่ดูเผินๆคล้ายกับพวกมาเฟียอิตาลีเป็น bully man เขาทั้งโหดเหี้ยมใจร้ายใส่ใจรายละเอียดเป็นที่ไม่ชอบของใครหลายๆคนเจ้าเล่ห์มีความทะเยอทะยานสูงเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างโครงการที่เขาได้รับมาจากเฮสนี่คือสิ่งที่เขารู้ดีว่านี่คือโอกาสอันดีมากๆเขาจึงต้องพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อเอาใจฮิตเลอร์ บอร์มันได้เข้าไปกว้านซื้อที่กับชาวบ้านกึ่งๆบังคับนะครับในบริเวณรอบๆโอเบอร์ซาลซ์เบิร์กเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งซื้อฟาร์มที่อยู่ติดกันในชื่อของตัวเองอีกด้วย เขาได้เสนอราคาซื้อที่ดินในราคาที่สมควรในยุคนั้นแต่พอเอาเข้าจริงเขากลับจ่ายให้น้อยกว่าและเก็บส่วนต่างไว้กับตัวเองส่วนในกรณีคนที่ไม่ยอมขายเขาก็จะจับส่งตัวไปยังค่ายกักกันแต่ส่วนมากก็จะยอมขายโดยดีดีกว่าไปอยู่ในค่ายแบบนั้น โดยการที่เป็นนักจัดการที่เก่งช่วยแก้ปัญหาให้ฮิตเลอร์บ่อยๆบอร์มันก็ได้กลายเป็นคนสำคัญใกล้ตัวฮิตเลอร์ในที่สุดขณะที่ฮิตเลอร์พักอยู่ที่เบิร์กฮอฟบอร์มันก็เข้าร่วมประชุมตลอดเวลาและทำหน้าที่เป็นเลขาส่วนตัวให้กับฮิตเลอร์และตอนนี้เขาก็เริ่มผูกขาดในตัวฮิตเลอร์ควบคุมข้อมูลและการเข้าถึงอีกทั้งในช่วงเวลานี้ฮิตเลอร์ยังให้บอร์มันควบคุมการเงินส่วนตัวอีกด้วยทั้งจากเงินเดือนในฐานะนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีแล้วยังรวมไปถึงรายได้ที่รวบรวมได้จากค่าสิทธิที่ได้จากหนังสือ ไมน์คัมป์ ของเขาและการใช้ภาพของเขาบนดวงตราไปรษณียากรหรืออากรสแตมป์ที่เรารู้จักนั่นแหละครับรวมทั้งการเงินของพรรคต้องผ่านบอร์มันทั้งหมดเพราะด้วยเหตุนี้จึงทำให้บอร์มันนั้นมีอำนาจมากๆจากการได้ใกล้ชิดฮิตเลอร์เขายังได้รับหน้าที่จดบันทึกความคิดต่างๆของฮิตเลอร์เก็บไว้ทั้งในการประชุมการแสดงท่าทางก่อนอาหารค่ำหรือแม้กระทั่งตอนที่ฮิตเลอร์พูดอยู่คนเดียวก็ถูกบันทึกเก็บไว้หมดจนเนื้อหาของบันทึกทั้งหมดได้รับการตีพิมพ์หลังสงครามในชื่อ Hitler's Table Talk และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บอร์มันยังได้สร้างบ้านน้ำชาที่อยู่เหนือเบิร์กฮอฟขึ้นไปเป็นของขวัญให้กับฮิตเลอร์ในวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของเขาที่ต่อมาฝ่ายสัมพันธมิตรเรียกว่าลังอินทรี ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่สงครามได้เริ่มขึ้นมาสักพักก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจเกิดขึ้นคือรูดอล์ฟ เฮสได้บินเดี่ยวไปที่อังกฤษเพื่อเจรจาขอสงบศึกโดยที่ไม่ผ่านการอนุมัติจากฮิตเลอร์เรื่องราวของเฮสผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับถ้าใครสนใจ วันนั้นฮิตเลอร์โกรธมากๆจึงสั่งยกเลิกตำแหน่งรองฟือเรอร์ของเฮสไปแล้วได้แต่งตั้งมาร์ตินบอร์มันผู้ใกล้ชิดและไว้ใจที่สุดในตอนนั้นและอดีตผู้ช่วยของรูดอล์ฟ เฮสให้เป็นหัวหน้าสำนักงานนายกรัฐมนตรีโดยทำหน้าที่เก่าของเฮสและรับผิดชอบการนัดหมายของพรรคนาซีทั้งหมด นี่ถือได้ว่าบอร์มันมีอำนาจอย่างมากในขณะนั้นเป็นรองเพียงแค่ฮิตเลอร์เท่านั้นและนี่ก็คือผลของการทำงานหนักฉกฉวยโอกาสข้ามหัวทะเยอทะยานที่ส่งผลให้บอร์มันขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพเขาได้เขาตามติดฮิตเลอร์ไปทุกที่แทบจะเป็นเงาตามตัวเลยก็ว่าได้ถ้าใครอยากเข้าหาฮิตเลอร์หรือส่งรายงานอะไรต่างๆก็ต้องได้รับอนุมัติจากเขาก่อน บางครั้งเขายังอ้างผลงานจากคนอื่นด้วยซ้ำจนผู้คนเริ่มนินทาและตั้งฉายาให้เขาว่าอำนาจสีน้ำตาลหรือ Brown Eminence สิ่งที่บอมันทำตอนนั้นก็คือเขาได้ทำการสร้างระบบราชการขึ้นมาใหม่โดยที่ว่าทุกคนในสมาชิกวงในและพรรคต้องรายงานผ่านเขาเท่านั้นเพื่อที่เขาจะได้รายงานต่อฮิตเลอร์โดยตรง เขาทั้งใส่ร้ายคนอื่นและคอยบอกเป่าหูให้ฮิตเลอร์หวาดระแวงโดยการที่บอกว่าไม่มีใครที่ไว้ใจได้เลยในช่วงสงครามแบบนี้และยังทำให้ฮิตเลอร์เข้าใจว่ามีแต่เขาเท่านั้นที่ไว้ใจได้ เพราะว่าระบบมันถูกออกแบบมาให้บอมันบีบคนอื่นๆออกจากฮิตเลอร์ มันจึงทำให้สมาชิกวงในแต่ละคนเริ่มที่จะหาหนทางให้ตัวเองในช่วงท้ายของสงคราม บอมันได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆมากมายเพราะด้วยตำแหน่งและอำนาจหน้าที่ของเขาทั้งการทำสงครามกับศาสนาซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ฮิตเลอร์เชื่อว่าศาสนาคริสต์มันขัดกับลัทธินาซีบอมันก็ได้สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับและต่อต้านคริสเตียนอย่างรุนแรงและเขาได้กล่าวในที่สาธารณะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าพรรคสังคมแห่งชาติและศาสนาคริสต์ไม่สามารถปรองดองเข้ากันได้อย่างแน่นอน ในวันที่ สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ได้แต่งตั้งให้มาร์ติน บอร์มันเป็นเลขานุการของเขาอย่างเป็นทางการ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บอร์มันยังได้ลงนามยกอำนาจให้กับอดอล์ฟ ไอซ์มันที่เลื่องชื่อให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือชาวยิวทั้งหลายซึ่งในขณะนั้นชาวยิวทั้งหลายยังอยู่ในอำนาจของเกสตาโปอยู่หลังจากไอซ์มันได้อำนาจเบ็ดเสร็จเรื่องราวก็ได้เกิดขึ้นตามที่เรารู้นั่นแหละครับบอร์มันคนนี้นี่แหละที่ยกอำนาจให้เขา นอกจากชาวยิวแล้วบอร์มันยังสนับสนุนการกระทำต่อชาวสลาฟอย่างโหดเหี้ยมอีกด้วยดังคำสั่งที่เขาได้ออกคำสั่งกับอัลเฟรดโรเซนเบิร์กว่าชาวสลาฟต้องทำงานให้เราตราบเท่าที่เราไม่ต้องการพวกมันพวกมันก็อาจจะตายได้ความอุดมสมบูรณ์ของชาวสลาฟเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาอันนี้น่าจะหมายถึงจำนวนที่มันเยอะขึ้นนะครับ ส่วนอาหารก็อย่าให้เกินความจำเป็นเราเป็นเจ้านายเราต้องมาก่อน และในวันที่ สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงสุดท้ายของสงครามบอร์มันยังได้เข้าไปอยู่ในเฟอร์เรอร์บังเกอร์กับฮิตเลอร์พร้อมกับคนอื่นๆอีกด้วยเขาจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อเขาได้อยู่ใกล้กับฮิตเลอร์เท่านั้นดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องเข้าไป จนกระทั่งในเดือนเมษายนในปีเดียวกันกองทัพโซเวียตเริ่มเข้ามาปิดล้อมกรุงเบอร์ลินและโจมตีครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ เมษายนซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดปีที่ ห้าสิบหก ของฮิตเลอร์พอดีแหมเลือกวันโจมตีได้พอดีมากๆเขาจงใจแหละผมว่ากองทัพโซเวียตคงอยากจะยิงปืนใหญ่ฉลองวันเกิดให้กับแก ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บอร์มันได้เป็นพยานและลงนามในพินัยกรรมสุดท้ายของฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์แต่งตั้งให้บอร์มันเป็นหัวหน้าพรรคนาซี และยังบรรยายในพินัยกรรมไว้ว่าบอร์มันนั้นเป็นสหายพรรคที่ซื่อสัตย์ที่สุดของฉัน หลังจากนั้นฮิตเลอร์ก็ได้แต่งงานกับเอวาบราวน์ พอวันต่อมาในช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฮิตเลอร์กับเอวาก็ได้ฆ่าตัวตาย โดยให้บอร์มันนั้นทำการเผาทำลายศพของตัวเอง หลังจากนั้นเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม บอร์มันก็ได้ออกจากเฟอร์เรอร์บังเกอร์กับแพทย์ประจำหน่วย เอส เอส ลุดวิก สตัมเฟเกอร์ ผู้นำหน่วยยุวชนฮิตเลอร์ อาร์ตูอักซ์มัน และฮันส์บาวเออร์ นักบินของฮิตเลอร์ โดยบอร์มันได้ถือสำเนาเจตจำนงและพินัยกรรมสุดท้ายของฮิตเลอร์ติดตัวไปด้วย ทั้งสี่คนได้เดินเท้าผ่านอุโมงค์รถไฟใต้ดิน อูบาน ไปยังสถานีฟรีดิชสตราเซอร์ ซึ่งพวกเขาได้โผล่ขึ้นมาและเห็นสมาชิกหลายคนของพรรคพยายามที่จะข้ามแม่น้ำสปรีที่สะพานไวเดนเดมเมอร์ ในที่สุดบอร์มันและคนอื่นๆก็ข้ามแม่น้ำมาได้ บอร์มัน หมอสตัมเฟเกอร์ และอักซ์มันได้เดินไปตามรางรถไฟไปยังสถานีเลเตอร์ ซึ่งอักซ์มันตัดสินใจทิ้งคนอื่นๆ และไปในอีกทิศทางหนึ่ง แต่ดันไปเจอเข้ากับกองทัพลาดตระเวนของโซเวียต อักมันจึงได้รีบย้อนกลับมา และเขาก็ได้บังเอิญมาเจอเข้ากับศพสองศพ ซึ่งต่อมาเขาระบุว่ามันเป็นบอร์มันและสตัมเฟเกอร์ บนสะพานใกล้กับลานเปลี่ยนรางรถไฟ เขาไม่มีเวลาตรวจสอบให้แน่ใจนัก ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าสองคนนี้ตายอย่างไร อีกทั้งกองทัพโซเวียตก็ไม่เคยออกมายอมรับว่าพบศพของบอร์มัน การตายของบอร์มันจึงเป็นที่สงสัยมานานนับหลายปี ในช่วงหลังสงครามได้มีการรายงานมาเป็นระยะว่ามีคนพบเห็นบอร์มันอยู่ในอาร์เจนตินาบ้าง สเปนบ้าง และที่อื่นๆมากมาย ภรรยาของเขาถูกควบคุมตัว ทั้งคนขับรถของบอร์มันยังอ้างว่าเขาได้เห็นบอร์มันในมิวนิกในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก บอร์มันยังถูกทางการประกาศและแจ้งเตือนว่าจะดำเนินคดีกับเขาในกรณีที่เขายังมีชีวิตอยู่ ทั้งในทางหนังสือพิมพ์และวิทยุในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในการพิจารณาคดีนูเรมเบิร์ก ในขณะที่การพิจารณาคดีนูเรมเบิร์กเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แม้ว่ายังไม่มีการยืนยันการตายหรือการมีชีวิตอยู่ของมาร์ตินบอร์มัน แต่การดำเนินคดีของเขาก็ยังคงดำเนินต่อไป บอร์มันถูกตั้งในข้อหา สาม ข้อหาคือ หนึ่ง สมรู้ร่วมคิดในการทำสงครามการลุกลาน สอง อาชญากรรมสงคราม และ สาม อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก บอร์มันถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ถ้าหากมีการพบว่าเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ และถ้าหากมีข้อเท็จจริงใหม่ใดๆ ที่สามารถนำมาโต้แย้งในเวลานั้นได้ ก็จะถูกนำมาพิจารณาคดี เพื่อลดโทษหรือล้มล้างมันได้ แต่การตายของเขามันยังคงเป็นปริศนามานานเกือบ สามสิบ ปี จนกระทั่งวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนงานก่อสร้างได้ค้นพบซากศพมนุษย์ใกล้กับสถานีเลเตอร์ ในเบอร์ลินตะวันตก และได้มีการชันสูตรศพ และระบุอัตลักษณ์ต่างๆของศพ จนพบว่าเป็นของบอร์มันและสตัมเฟกเกอร์จริง หลังจากนั้นไม่นาน รัฐบาลเยอรมันตะวันตกก็ประกาศว่าบอร์มันเสียชีวิต ทางครอบครัวไม่ได้รับอนุญาตให้เผาศพ เนื่องในกรณีที่ต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมในภายหลัง และในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซากศพที่พบก็ได้ถูกยืนยันว่าเป็นของบอร์มันจริง โดยการทดสอบ ดี เอ็น เอ จากญาติคนหนึ่งของเขา และในวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซากศพของบอร์มันก็ได้ถูกเผา และเถ้าถ่านของเขาก็ได้ถูกโปรยลงไปทั่วทะเลบอลติก ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวของเขา และโศกนาฏกรรมที่เขาได้กระทำเพื่อให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้ต่อไป เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของมาร์ตินบอร์มัน ชายที่สร้างอำนาจด้วยการไต่เต้า ประจบสอพอ สับปรับ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ